สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้กลับมาพบกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นขอบ 20 นิ้วนะครับ เป็นล้อที่ผม turn ออกมาอีกเหมือนกันนะครับ กับรถ Toyota Camry นะครับ คุณลูกค้านะครับมาเปลี่ยนจากล้อแฟชั่น นะครับ เป็นล้อแท้ติดรถขอบ 18 ไปเมื่อวาน นะครับรถ Camry สีดำลองไปไล่ดูคลิปได้นะครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นขอบ 18 สวยงามนะครับพอดีคุณลูกค้าเขาซื้อรถมาแล้วก็อยากเปลี่ยนล้อกลับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานของตามนะครับ งานไทยอัลลอยนะครับ TAM ฝาชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเบิกใหม่ตอนแรกเนี่ยวงหนึ่งหลายพัน นะครับพวกนี้ต้องมีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหนักอยู่นะครับ มันแข็งแรงนะครับ มันไม่ได้ล้อแบบ ที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ งานตามก็มีขายอยู่แพร่หลายในเมืองไทย นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีคนที่ซื้อมันก็จะน้อยกว่าเป็นงานเกรดล่างนะครับ มันไล่ระดับขึ้นไปตามเกรดงานจำนวนคนใช้ก็จะน้อยไปด้วย นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเราได้มาในราคาไม่แพงนะครับ เอามาส่งต่อให้นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับ หลังล้อ นะครับ เห็นไหมครับ เขียนเลยนะครับ TAM นะครับ ไทยอัลลอยนะครับ TAM นะครับ ตัวนี้เป็นความกว้าง 8.5 นิ้วขอบ 20 เห็นไหมครับ 8.5 ขอบ 20 นะ offset 40 นะครับ อันนี้ผมพวกล้อแฟชั่นเนี่ยผมต้องบอก offset ไว้นะครับ เพราะว่าล้อแฟชั่นมันไม่ใช่ล้อที่เฉพาะเจาะจงสำหรับรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ ท่านเลยจำเป็นต้องรู้สเปคของมันนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปบวกลบกับรถที่ท่านใช้ นะครับ แต่ถ้าเป็นล้อโตโยต้าเงี้ยผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง offset เท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไงก็ใส่โตโยต้า นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เล่นล้อแฟชั่นต้องรู้สเปคมันด้วยนะครับ ต้องอ่านออกเขียนได้นะครับ ไม่งั้นเวลาท่านซื้อล้อไปแล้วเนี่ยใส่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ เช่นค่า offset ช่วยอะไรเราก็เช่นเวลาท่านมองดูรถท่านเนี่ยใช่ไหมครับ ท่านอยากให้ล้อมันยื่นออกมากกว่าเดิมหน่อยนะครับ ท่านก็ต้องไปหาล้อที่มัน offset นะครับใกล้ศูนย์ขึ้นไปอีกถูกไหมครับล้อมันจะยื่นออกให้ ถ้าท่านตรงนี้ท่านไม่รู้ท่านซื้อล้อไม่ว่ากี่ชุด มันก็อาจจะยื่นเกินผูกเกินนะครับเล่นไม่ได้นะครับ ต้องรู้สเปคพวกนี้บ้างนะครับหน้าร้านเราเป็นสีขาวแดงนะครับ ร้านอยู่พระราม2นะครับบางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับหรือ 21 มา 200 เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ